กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตเจ็ด พรรคเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานี มาตราสิบสี่ งบประมาณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งงบประมาณ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้ สามหมื่น เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ท่านประธานครับ ผมดูแล้ว การตั้งงบประมาณถึงจะเป็นงบประมาณที่ขาดดุล แต่ผมก็เป็นห่วงพี่น้องเกษตรกร ซึ่งถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ เป็น กลุ่มของคน ที่ดูแล ปากท้องพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ งบประมาณที่จะไปดูแล จะต้องนำไปแก้ไขปัญหา ทั้งแหล่งน้ำ ทั้งพืชผลทางการเกษตร ท่านประธานครับ ข้าว ไม่ว่าท่านประธานหรือผม ก็จำเป็นต้องทานตลอด ทุกวันทุกท่านทุกคน คนไทยทั้งประเทศ มีหลายสายพันธุ์ อย่างที่ ทุ่งกุลาร้องไห้ ข้าวหอมมะลิเป็นอันดับหนึ่ง ของโลก แม้แต่ข้าวสังหยด ที่พัทลุงก็ขึ้นชื่อ ปทุมธานีกข ซึ่งเป็นข้าวไทยทั้งนั้น และข้าวไทยก็เป็นข้าวที่ ได้รับการยอมรับ มีออเดอร์สั่งซื้อจากต่างประเทศ เราครองแชมป์มาหลายยุคหลายสมัย แต่ผมค่อนข้างจะเสียใจ ที่เราเสียแชมป์ ในยุค ผมก็ไม่อยากโทษหรอกครับ ถ้าผมพูดว่าเสียแชมป์ในรัฐบาลนี้ เอาละครับมาดูพืชผลทางเกษตรอีกตัวหนึ่งคือยางพารา นี่เป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกร ทั้ง ภาคใต้ ไปถึงจุดเหนือครับโดยเฉพาะภาคอีสาน ยางพารามีคุณภาพเกรด เอ เท่ากันกับภาคใต้ แต่ราคายางพาราตกต่ำ ภาวะวิกฤต ที่เราเคยได้พี่น้องเคยรวย ราคายางพาราเก้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท รัฐบาลไหนท่านก็รู้ แต่ปัจจุบันครับ สามโลร้อย สี่โลร้อย พี่น้องเกษตรกร ทุกข์ยากลำบาก ก็ดีขึ้นหน่อยครับ ตอนนี้ มีข่าวว่าได้หกสิบ บาทต่อกิโล แต่ผมขอเรียนท่านประธานเลยว่าการแก้ไขยางพาราเนี่ย ปัญหายางพารามันแก้ได้แก้ง่าย ท่านประธานอาจจะสนใจ เพราะท่านประธานก็อาจจะมีสวนยางเยอะ แก้ได้โดยเอายางพาราเนี่ยครับไปทำถนน ไม่ต้องไปตัดยางพาราทิ้งครับ ไม่ต้องไปขายดาวอังคารครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำ สร้างโรงงานอุตสาหกรรมผลิตยางรถยนต์ครับ ไม่ต้องไปซื้อ ยี่ห้อต่างๆมาจากต่างประเทศ เพราะเราเป็นแหล่งยางพารา เป็นศูนย์ยางพาราที่ใหญ่ ตั้งโรงงานนะครับ ผลิตยางพารา มันจะแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำได้ สำหรับราคาอ้อยและมันสำปะหลัง ซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก ท่านก็อย่าให้ต่ำนะครับ ถ้าต่ำสองบาทห้าสิบเมื่อไหร่มันสำปะหลังเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอยู่ไม่ได้ครับ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแรงไม่มีนะครับ อ้อยเหมือนกันครับ ตันละแปดร้อย ลำบาก ตันละหนึ่งพันถึงพันสองร้อยพอหายใจหายคอ ฉะนั้นรัฐบาลมีหน้าที่ครับ ต้องแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางเกษตร ตกต่ำให้ได้ นอกจากนั้นในการบริหารจัดการน้ำ ท่านก็ทราบดีว่าแหล่งน้ำของประเทศไทย มีปัญหาที่แตกต่างกัน ฉะนั้นถึงมีเขื่อนต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาค เพื่อที่จะเป็นแหล่งเก็บกับกักน้ำแล้วก็ บริหารจัดการน้ำลงไปยังพี่น้องเกษตรกร ที่อยู่พื้นล่าง แต่การบริหารจัดการน้ำ บางปีก็มีปัญหาครับอย่างปีนี้ครับ ภัยแล้ง เข้ามา เขื่อนต่างๆครับน้ำแห้ง ปริมาณน้ำนี่ลดลงอย่างน่าใจหาย เรามีนโยบายดีๆครับโครงการดีๆอย่างโขงเลยชีมูล นะครับแต่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยตั้งงบประมาณในการที่จะแก้ไขปัญหา แหล่งน้ำเนี่ย ผมดูแล้ว มันจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ ไม่ตรงตามความต้องการของพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะพี่น้องชาวไร่ชาวนา การแก้ปัญหา พืชผลตรงนี้ครับ นี่คืองบประมาณที่เราใช้ในการบริหารจัดการ โดยเฉพาะ ผมไปดูนะครับในเนื้องบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่เจอผมแทบจะไม่เชื่อครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คิดอะไรกันอยู่ ไปเน้นงานจ้างเหมาบริการ ไปเน้นงานอบรมสัมมนา ไปดูเน้นการศึกษาดูงาน ท่านก็ทราบครับ ตอนนี้โควิด สิบเก้า ระบาดแล้วมันจะเดินทางยังไงสัมมนากันยังไงก็ฝากท่านไว้ว่า คณะกรรมาธิการที่ดูแลเรื่องงบประมาณตรงนี้ ก็ให้คำนึงถึง พี่น้องเกษตรกรผู้เป็นกระดูกสันหลังของชาติที่ท่านให้ฉายานามไว้ ขอบคุณครับ
ครับ